JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
การบ้านวันนี้ครับการบ้านวันพฤหัส ที่3 มีนาคม มีการบ้านอะไรบ้างครับ
ภาษาไทยในสมุดเหมือนเดิมครับ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยในสมุดใช่ไหม คณิตมีไหมครับ คณิตมีงานอย่างเดียวใช่ไหมเป็นงานทำที่โรงเรียน แต่การบ้านมีแต่ภาษาไทยอย่างเดียว
ใช่
แล้วก็มีศิลปะด้วยนะครับเป็นงานศิลปะวันนี้ ที่ให้ทำ ในเรื่องของแผ่นภาพแต่ห้องสองก็จะทำแล้วเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมสันแต่ห้องหนึ่งยังไม่ได้ทำนะครับ
ใช่ครับ
ห้องหนึ่งยังไม่ได้ทำเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย นะครับ ห้องหนึ่งหยุดใช่ไหมหยุดไปก่อน ห้องสองเรียนก่อน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ออนไลน์ครับ
ใช่ที่ออนไลน์ไง นั่นแหละที่ออนไลน์อ่ะ ก็หยุดไปไงแต่ห้องสองมา ก็ทำตกแต่งให้สวยงาม นะทำตกแต่งให้สวยงามให้ครบนะครับ แล้วก็งานคนที่ไม่ครบก็นะครับเคลียร์ด้วยนะครับนะ ใครที่ไม่ส่งเลยนะครับคุณแฟรงค์ครับคุณแฟรงค์เดี๋ยว ไปดูคลิปวิดีโอ คาบชมรมนะที่ให้เคลียร์งานอ่ะเดี๋ยวจะส่งไปนะ จะรู้หมดเลยว่าใครค้างงานอันไหนนะครับ นะ ครูได้พูดไว้หมดแล้วทุกคนเลย นะครับ แล้วก็ นำมาส่ง ใครที่มาโรงเรียนก็เอามาส่งนะครับใครที่ เรียนออนไลน์ก็ ส่งเป็นรูปมาก็ได้นะ ไม่หรือส่งในเนี้ยในออนไลน์นี่ก็ได้ นะครับจะได้รู้ว่าส่งแล้วครับว่าไงครับ
ครูครับ เมื่อกี้พลอยส่งงานศิลปะมาให้ผมเดี๋ยวผมส่งให้ครูนะครับ
ดีมากดีมากดีมากครับ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงครับใครที่ งานห้องสองนะห้องคุณลังอ่ะ นะครับใครที่ ยังไม่ได้ส่งงานส่งให้ซันก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ซันส่งมาให้ครูนะครับเดี๋ยวเพื่อคุณลังเขา ไม่ได้อ่านมันก็จะเป็นเรื่องอีก ก็ส่งให้ซันซันแล้วก็ให้ซันซันส่งมานะครับถ้าเป็นห้องหนึ่งก็ส่งโดยตรงได้เลยนะครับ วันนี้ก็การบ้านไว้ก็ไว้แค่นี้นะครับ นะเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับนะ สัก 2:50 แล้วกันนะครับวันนี้ 2:50 แล้วกันนะครับค่อยไปพักผ่อน
ครับ